ทุกคน ค่อยๆเดินลูก คนเยอะ ทำไมสตาฟอยู่กับที่ จะได้เห็นทุกคน จะได้เห็นทุกคน
18 19 20
ดูคอนเสิร์ตอยู่ มาดูคอนเสิร์ตแล้ว ไปต้องนั่งจะได้เห็นกัน
เด็กนักเรียน ไม่เด็กนักเรียน
เห็นตัวเองใช่ไหม ดาวปิดเสียงเหรอ เปิดเสียงดิลูก
มานัดครับ
ดาวมันไม่เปิดเสียงอ่ะ
เปิดแล้ว
โอ้โห
ข่าวบังกูนะ
ไม่เหมือนคนที่ดิฉันตามหาเลยอ่ะ งั้นพวกคุณคงไม่ใช่คุณชายจุฑาเทพแน่ๆ ไม่ไว้แกเมียจะเมาให้ฟังเลย แกอยากฟังปะวะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ไว้แก เฮ้ยแกว่าเราโดดมากปะวะ
อะไรนะ
แกตั้งใจฟัง
ไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ
เรา
ดาวนั่นบะนั่นแรงสุดแล้วเหรอลูก
ฮะ
แรงสุดแล้วเหรอ
ให้แต่งงาน
แรงแม่
ชาย
เอาแรงอีกหน่อย
เดี๋ยวมันดัง
เดี๋ยวพอเป็นเพลงมันจะดังมากกว่านี้
ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว
ยังไม่เป็นเพลง
เราไม่ได้อยากเลยเว้ยโอ้โห
ถ่ายรูป เมื่อยคอ
น้องฟังอยู่เปิดเสียงนี่
นี่ไงจอเปิด